สวัสดีครับ ผมปอ Washmania นะครับ วันนี้เนี่ยมีรถ BMW 320d นะครับมานำเสนอนะครับ ลูกค้าเนี่ยให้ความไว้วางใจให้ Washmania ดูแลนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรหัสถังตัวใหม่ล่าสุดแล้วครับ จี ยี่สิบ นะครับ ก็เป็นเครื่องดีเซลล้วนนะครับ ตัวนี้เป็นสี Mineral White นะครับ ก็สีนี้เนี่ยก็จะต้องดูแลรักษานิดนึงเรื่องเกี่ยวกับความเหลืองนะครับ เพราะถ้าเกิดเราดูแลรักษาไม่ดีเนี่ยนะครับรถอาจจะสีเหลืองหรือว่าหมองคล้ำได้นะครับ ลูกค้าก็จัดเป็นแพ็กเกจ Diamond สิบ H นะครับแบบรับประกัน สาม ปีของทาง Washmania นะครับ ซึ่งแพ็กเกจเนี้ยเป็นแพ็กเกจที่ขายดีที่สุดนะครับ ก็เริ่มต้นเนี่ยเราจะมีการเตรียมพื้นผิวก่อนนะครับ มีการขัดสีชักเงา เก็บรายละเอียด เก็บคราบน้ำคราบฝังลึกต่างๆ ที่เกิดจากตอนที่รถเนี่ยอยู่ในสต็อกนะครับบางทีตากแดดตากฝนมาเราเก็บรายละเอียดก่อนนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก สามถึงหก ชั่วโมงนะครับค่อยแล้วก็ค่อยลงน้ำยาเคลือบนะครับ ทั้งหมดเนี่ยลงทั้งหมด สี่ layer นะครับ โดยวันแรกเนี่ยเราจะลง สอง layer ที่ตัวผิวสีรถนะครับ แล้วก็อบอินฟราเรดนะครับ แล้วก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยก็ลงอีก สอง layer นะครับ แล้วก็อบอินฟราเรดอีกรอบหนึ่งนะครับ ทั้งหมดเป็น สี่ layer นะครับ แล้วก็ service แต่ละครั้งเนี่ยทุกๆ หก เดือนเนี่ยเป็นแบบฟรี service แล้วนะครับ ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ ลูกค้าเข้ามาเนี่ยเรา Re-Coat ใหม่ให้หนึ่ง layer ทุกรอบนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นเสริมนะครับ ก็คือแถมฟิล์มใสกันรอย สิบเก้า จุดเสี่ยงรอบคันนะครับ สิบเก้า จุดเสี่ยงรอบคันก็จะมี ไฟคู่หน้านะครับซ้ายขวาครอบกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับ เบ้ามือจับนะครับทั้ง สี่ บาน สันขอบประตูนะครับ แล้วก็บันได นะครับ ที่เวลาเราก้าวขึ้นแล้วรองเท้าชอบเตะนะครับ แล้วก็ฝาถังน้ำมัน ขอบใต้ฝาถังน้ำมันนะครับ แล้วก็กันชนหลังในส่วนของใต้ฝาท้ายนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย สิบเก้า จุดเสี่ยง อันนี้เป็น option มาตรฐานของรถทั่วๆไป แต่ว่าคันนี้เราแถมเพิ่มอีก สอง จุดเสี่ยงก็คือตรงบริเวณหลังล้อหน้าประมาณ หนึ่ง ฟุต ตรงเนี้ยเวลาหินกระเด็นขึ้นมานะครับเบ็ดเสร็จคันนี้เนี่ยเราแถมฟิล์มใสกันรอยเนี่ย ยี่สิบเอ็ด จุดเสี่ยง มูลค่า หมื่น กว่าบาทสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับแพ็กเกจเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกหรือว่าฟิล์มใสกันรอยทั้งภายนอกและภายในนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับตาม contact ข้างล่างนี้นะครับผมรับเองทุกสายนะครับแล้วก็ดูแลอย่างดีทุกคันนะครับจะมีขั้นตอนการรายงานลูกค้าทางระบบ ไลน์ Official นะครับละเอียดทุกขั้นตอนนะครับลูกค้าสบายใจแน่นอนว่าลูกค้าเนี่ยเหมือนอยู่ข้างรถเลย